ไม่มีหัวใจให้ความรัก โดย อาริตา บทที่สามสิบเจ็ด เอื้องสายไม่ได้พูดจาแบบเด็กๆตามประสาของหล่อนอีก แต่หล่อนทำท่าเหมือนตัวเองเป็นผู้ใหญ่อย่างเต็มที่ไปแล้ว เมื่อพูดถึงทรัสและทวิภาคควบคู่กันไป เอื้องสายไม่เข้าใจว่าพี่ภาคจะทำอะไร ถึงเอื้องจะไม่เคยเรียนรู้การบริหารทางการเงิน แต่เอื้องก็ว่ามันไม่ชอบมาพากลอยู่ดี ที่เอาเรื่องส่วนตัวไปพัวพันกับเรื่องงาน คุณทวินมองดูหลานสาวคนเล็กด้วยแววตาเหมือนจะหยั่งลึกลงไปมากกว่านั้น แต่ในตาของเอื้องสายก็ใสแป๋ว หล่อนแสดงความบริสุทธิ์ใจออกมาอย่างเต็มที่ในเรื่องนี้ เอื้องสายรู้ว่าหล่อนนั้นไม่อาจจะเป็นทายาทรับช่วงรับผิดชอบธุรกิจของตระกูลได้ แต่หล่อนก็ไม่อยากมองจุดบกพร่องด้วยสายตาของคนนอก และไม่เข้ามายุ่งเกี่ยว ไปกรุงเทพคราวนี้หัดไปเป็นนักสืบเท่านั้นหรือไง คุณลุงแล้วก็หล่อนเพ้อ นี่เอื้องพูดเรื่องงานการนะคะ ไม่ได้มาล้อเล่นหรือจ้องจะจับผิดพี่ภาค เท่าที่เอื้องรู้มา พี่ภาคปล่อยเงินกู้ไปโดยตอนที่ปล่อยก็ไม่ได้คิด ใช้อำนาจตามใจตัว แล้วอยู่ๆก็เกิดจะเรียกคืน ไอ้นั่นมันก็เป็นปกติธรรมดาของธุรกิจ เอื้องเข้าใจ นี่เข้าใจหรือ ท่านถามล้อๆ อืม หลานสาวลุงก็ไม่เลวเหมือนกันนี่นา มันเป็นธุรกิจ พี่เขาจัดการอย่างธุรกิจก็เหมาะควรแล้ว ทรัสนั้นเป็นสิทธิ์ขาดของเขาไปแล้ว ไม่ค่ะ มันไม่ถูกต้อง คุณลุงฟังเอื้องก่อนนะคะ หล่อนว้าวอน เอื้องรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของเอื้องที่จะมาพูด แต่ตัดไฟก่อนที่จะลุกฮือยิ่งกว่านี้ ก็ดีกว่าไม่ใช่หรือคะ เล่ารายละเอียดไปสิ ลุงจะฟัง หญิงสาวเลยเล่าเรื่องที่หล่อนรู้มา โดยพยายามจะไม่เสริมเติมแต่งเอาความคิดเห็นของตัวเองเข้าไปด้วย เอื้อง ลุงถามหน่อยนะ ว่าหนูอยากเป็นผู้ให้ความยุติธรรม เพราะผู้ชายคนนั้นหรือเปล่า คุณปฐวีหรือคะ ก็มีเขาเป็นตัวเอกของเรื่องนี้อยู่ไม่ใช่หรือ ถ้าเอื้องบอกว่ามีส่วนเป็นไปได้ล่ะคะ คำตอบเหมือนท้าทาย แต่แล้วหล่อนก็รีบอธิบายต่อก่อนที่ท่านจะเข้าใจผิด เพราะว่าเจอเขาแล้วก็ถูกชะตากัน คนเรานี่เรื่องนี้สำคัญมากนะคะ ถ้าคิดจะทำงานใหญ่แล้วให้เรื่องถูกชะตากันเข้ามามีบทบาท มันก็ไม่ถูกต้องนักหรอก คนอย่างเอื้องก็คงทำงานใหญ่ไม่ได้ ไม่ต้องห่วง เอื้องสัญญาจะไม่ทำอะไรที่มันเกินตัวเด็ดขาด เพราะเอื้องก็ตัวเล็กเท่านี้เอง หล่อนยกมือทำท่าสัญญาอย่างแข็งขัน จนคุณทวินอดที่จะขยี้ผมหยิกฟูนั่นแรงๆอย่างเอ็นดูไม่ได้ พอไปเจอเขาอีกเป็นหนที่สอง รู้ไหมคะว่าเอื้องเห็นสัญญาณอะไรจากเขา ไม่บอกลุงก็ไม่รู้ แต่ลึกลงไปท่านอดระแวงไม่ได้ว่า เอื้องสายไปหลงรักหมอนั่นเข้าแล้วหรือไม่ กลัวนักว่าเรื่องจะยุ่งเหยิง เมื่อคราวที่เอื้องสายหลงรักไอ้หนุ่มหัวแดง ท่านก็รุ่มร้อนไปด้วยความกังวลใจมามากพอแล้ว มันเหมือนกับว่าเดวี่ยังอยู่ค่ะคุณลุง จริงๆนะคะ เอื้องรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ หล่อนเกาะเข่าท่านอยู่ แล้วเงยหน้ามองด้วยในตาแป๋วๆ นั่นทำให้ท่านรู้สึกใจหายวาบ เอาเข้าแล้วปะไรเล่า เรื่องเก่าๆที่ท่านเคยกลัวนักหนา ยังไม่ได้หมดไปจากใจของเอื้องสายเลย ท่านจำชื่อหลานเขยนอกทะเบียนนั้นได้แม่นยำเสมอ แม้หมอนั่นจะตายไปแล้วก็ตามที ตอนที่ได้ข่าวว่าเดวี่ตาย คุณทวินไม่อายต่อความผิดบาปเลย ที่จะสารภาพว่าท่านยินดีมากกว่าใจหาย เพราะเอื้องสายจะได้เป็นอิสระ ท่านกับคุณบัวนวลทำใจให้ยอมรับหลานเขยฝรั่งหัวแดงคนนั้นไม่เคยได้เลยแม้แต่น้อย เขามีบางอย่างเหมือนเดวี่ แต่เขาโชคดีกว่าเดวี่มากที่รอดตายมาได้จากอุบัติเหตุคราวนั้น หากเดวี่โชคดีเหมือนเขา เอื้องคงจะมีความสุขมากกว่านี้อีกเยอะแยะ ท่านอยากรู้ว่าเอื้องสายชอบปฐวีเข้าแล้วหรือไม่ แต่ไม่กล้าจะถาม เพราะกลัวคำตอบที่จะได้รับ เอื้องไม่อยากให้พี่ภาครังแกเขาเลย ถ้าทางโน้นเขาเอาเงินมาใช้หนี้ได้ พี่ภาคก็น่าจะรับ เงินหลายล้าน พี่ภาคจะเอามาเล่นสนุกๆกับเรื่องส่วนตัวมันไม่เหมาะนะคะ ทรัสนั่นลุงยกให้เขาเป็นผู้บริหารตอนนี้ คุณลุงจะบอกว่าเห็นด้วยกับเขาใช่ไหมคะ ลุงยังไม่ได้พูดอย่างนั้น อย่าเอาแต่โมโหสิ หล่อนเลยยิ้มเจือน นิสัยเสียหลายอย่างเป็นสิ่งที่เอื้องสายเก็บสะสมเอาไว้ให้กับตัวเอง และเป็นสิ่งที่หล่อนเองก็รู้ว่าไม่น่ารัก มันก็เหมือนสันดานเข้าไปแล้ว ยากแก่การจะขุดทำลายให้มันหมดไป หมายความว่าคุณลุงจะช่วยเอื้องไม่ได้เลยหรือคะ หล่อนหน้าม้อยไปเป็นอันมาก แล้วทิ้งตัวลงนั่งราบกับพื้นห้อง ชันเข่าขึ้นมากอดเอาไว้ ก็ได้ เอื้องจะไม่เซ้าซี้คุณลุงอีกแล้ว ใจน้อยอีกนะ เอื้องจะมองหาทางอื่นจัดการกับเรื่องนี้เอง เพราะเอื้องไม่เห็นด้วยเลยกับเรื่องที่พี่ภาคจะทำ มันเป็นเรื่องเหลวไหลชัดๆ จะเอาตัวเขามาทำอย่างกับสมัยก่อนเลิกทาส เป็นหนี้เงินก็จะเอาตัวคนมาเป็นเครื่องขัดดอกตามใจชอบ ถ้าเกิดก่อนรัชกาลที่ห้าก็คงจะเหมาะแน่ หล่อนประชดประชันด้วยความขุ่นใจเป็นที่สุด มีเรื่องหนึ่งที่ลุงจะบอก เกี่ยวกับเรื่องที่เอื้องคุยกับคุณลุงไหมล่ะคะ ก็มากพอดู คุณคิดเขาโทรมาหาลุงเมื่อวันก่อน เขาคงทนพี่ภาคไม่ไหวเหมือนกับเอื้องนั่นแหละ หล่อนสรุปเอาง่ายๆ นี่ยังไม่ทันไรเลยนะคะ บารมีพี่ภาคก็สว่างไสวจนคนเก่าคนแก่พากันหดหัวไปหมดแล้ว หลานสาวคนนี้ไม่โง่ หล่อนเอาความไม่เป็นโลเป็นพาย หุ้มห่อเอาไว้ภายนอกมากเกินไปเท่านั้น หากปลดเปลื้องมันหมดไปเสียบ้าง เอื้องสายก็เป็นอัญมณีน้ำงามราคาแพงทีเดียว เขาโทรมาบอกว่าทางคุณกัสมาจัดการชำระหนี้เรียบร้อยแล้ว อะไรนะคะ เอื้องสายตาโตเกือบจะไม่เชื่อหูตัวเองอยู่เหมือนกันกับเรื่องที่ได้ยิน มันเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย ใช่ ดีใจไหมล่ะ แล้วทำไมไม่บอกเอื้องแต่แรกล่ะคะ ปล่อยให้เอื้องพูดเปล่าๆอยู่ฝ่ายเดียวตั้งนานอย่างนี้น่ะ ก็อยากลองดูใจหลานสาวนะสิว่าทำไมอยู่ๆถึงลุกมาเต้นแรงเต้นกาเอาเสียมากมายกับเรื่องนี้ อย่างที่เอื้องบอกนั่นแหละค่ะ ไม่มีมากไปกว่านี้ เอื้องรู้สึกเหมือนเดวี่ยังอยู่ใกล้กับเอื้อง ยังไม่ได้ไปไหนไกล แล้วหล่อนก็นึกขึ้นได้ว่าหล่อนควรจะพูดให้หมดเปลือกไปเลยว่า หล่อนรู้สึกอย่างไรต่อปฐวีอมรวิลิต เพื่อผู้ใหญ่ทางหล่อนจะได้สบายใจ เอื้องคบกับเขาอย่างเพื่อน แค่เพื่อนจริงๆเท่านั้น หล่อนย้ำ อย่าห่วงไปเลยใจของเอื้องสี่ห้องยังเป็นของเดวี่เสมอ เอื้องทำไมไม่ยอมรับความจริงเสียทีว่าเดวี่ตายไปแล้ว ใครว่าเอื้องไม่ยอมรับ เอื้องยอมรับว่าเขาตายแล้ว แต่เขายังอยู่ในความทรงจำของเอื้องเสมอ คุณลุงคงยังไม่ทราบกระมังว่าคุณปฐวีน่ะหลงรักพี่ศรีนวล อย่างนั้นหรือ ท่านถามอย่างประหลาดใจ แล้วก็ออกจะหนักใจในความยุ่งยากที่ก่อขึ้นหลายเศร้า มันช่างสลับซับซ้อนเสียเหลือเกิน ศรีนวลหลงรักทวิภาค แล้วมีผู้ชายมาหลงรักศรีนวลอีกทีหนึ่ง และที่ท่านยังไม่สู้จะแน่ใจก็คือ ทวิภาคพอใจเอื้องสายแบบชู้สาว ไม่ใช่แบบพี่ชายต่อน้องสาวเอาเสียเลย อืม เรื่องรักของหนุ่มสาวนี่ลุงคงเข้าใจลำบาก เพราะลุงแก่ป่านนี้แล้ว วัยมันล่วงเลยที่จะรู้อย่างถ่องแท้ แล้วเอื้องไม่คิดจะหาใครมาแทนที่เดวี่มั่งหรือลูก อย่าปล่อยวัยสาวให้ร่วงโรยอยู่กับที่เลย น่าเสียดาย ถ้าคุณลุงรู้ว่าเอื้องรักเขามากแค่ไหน คุณลุงจะไม่ถามกับเอื้องแบบนี้อีกเลย เพราะท่านเคยเข้าใจแต่ว่าเป็นเรื่องหลงทางของเด็กสาวและเด็กที่ไปไกลบ้าน ไม่เคยเข้าใจเป็นอย่างอื่นอีก เอื้องรักเดวี่มาก อยากประกาศให้คนทั้งโลกได้รู้ถึงความรักที่มีต่อเขา ท่านกล้ำกลืนก้อนแข็งๆบางอย่างเอาไว้ในอก เวทนาหลานสาวจับใจ จนต้องดึงร่างนั้นเข้ามาซุกซบอยู่ใกล้ๆ เอื้องสายเกยคางลงกับเข่าของท่าน สายตาของหล่อนมองเหม่อไป เหมือนจะให้ทะลุเลยฝาห้องที่กั้นอยู่ ตอนนั้นน่ะ หากเอื้องรู้อนาคตสักหน่อย เอื้องจะตักตวงความสุขเอาไว้นานๆ ไม่ปล่อยให้มันสั้นแค่นั้นแน่ เขายังหนุ่มเหลือเกินนะคะ เพิ่งจะอายุ ยี่สิบสอง เท่านั้น ความตายก็มาพรากเขาไปจากเอื้อง ลุงรู้ว่าหนูเสียใจ แค่เข้าใจเอื้องก็พอแล้ว เอื้องไม่ขอมากไปกว่านี้ ไม่อยากให้ใครกล่าวหาว่าเขาลากเอื้องไปนอกกรอบ ไม่ใช่เรื่องความใคร่ที่มนุษย์ผู้ชายกับผู้หญิงจุดมันขึ้นมา และก็ไม่ใช่เรื่องรักริมทางด้วย ตอนเอื้องพบเขาน่ะ ในตาหล่อนเคลิ้มฝัน เอื้องก็บอกตัวเองได้เลยว่าผู้ชายคนนี้แหละที่เอื้องรอคอยมา เรารักกันมากเหลือเกิน ถ้าคิดว่าปฐวีมีสัญญาณที่ส่งมาจากเดวี่และเป็นความสุขของหนูก็จงคบหาเขาต่อไป แน่ละค่ะ ถึงอย่างไรพี่ภาคก็มาขวางกั้นเอื้องไม่ได้แล้ว เอื้องก็อยากจะช่วยให้คุณวีเขาสมรักกับพี่ศรีนวลด้วย ของอย่างนี้บังคับกันไม่ได้นะลูก มันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตขีดจังหวะอันเหมาะควรมาให้ เรื่องความรักนี่เป็นของละเอียดอ่อนมาก และประกอบด้วยหลายๆอย่าง มีอะไรบ้างล่ะคะ อย่างแรกก็คือหัวใจ อันนี้สำคัญเป็นพื้นฐานทีเดียว เอื้องนี่คงไม่มีหัวใจเอาไว้ให้ความรักไหนอีกแล้ว นอกจากเดวี่คนเดียว มันก็ยังไม่แน่ อย่าเพิ่งมั่นใจจนเกินไป เพิ่งจะอายุ ยี่สิบเอ็ด คิดจะเลิกรักเสียแล้ว เอื้องอาจจะปฏิเสธครรลองของธรรมชาติไม่ได้ แต่เอื้องพูดถึงเรื่องของหัวใจ ใครที่จะแต่งงานกับเอื้อง ควรจะสังวรข้อนี้เอาไว้มากๆหน่อยแล้วกัน สบายใจบ้างไหม ที่รู้ว่าทางโน้นยอมเคลียร์เรื่องหนี้กับทรัสต์ของเราได้แล้วนะ โล่งอกด้วยค่ะ ว่าพี่ชายของเอื้องจะไม่ต้องทำบาป ภาคคงจะโมโหเอาการ เวลาเขาไม่ได้ดั่งใจหวัง เขาก็เหมือนไฟป่าลามไว แล้วก็ทำลายที่ผ่านให้วอดวายเป็นหน้ากลอง เอื้องเติบโตมากับชนบททางเมืองเหนือ ในฟาร์มกลางหุบเขา และแวดล้อมไปด้วยป่าที่มีต้นไม้ใหญ่ หล่อนเคยเห็นไฟป่าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติบ่อยครั้งมาก ไม่ว่าจะยามกลางวันหรือกลางคืน และไฟป่ายามกลางคืนบนภูเขาสูงที่อยู่นั้น ก็ยังเป็นความงามที่ตราตรึงอยู่ในความทรงจำของหล่อนตลอดมา คืนที่ท้องฟ้าพร่างไปด้วยดวงดาว และอากาศหนาวเยือกเย็น แสงไฟป่าที่ลุกโชติช่วงมองแต่ไกล เหมือนจะจุดประกายสีสันให้กับยอดเขาและท้องฟ้า นับว่าธรรมชาติไม่ได้ทำให้ความโหดร้ายนั้นดูน่ากลัวจนเกินไป ยังแตะแต้มความสวยงามเอาไว้กับความโหดร้ายด้วย นั่นสิคะ เอื้องอยากเห็นหน้าพี่ภาคจังเลย ตอนที่ทางโน้นเขาหาเงินมาใช้คืนให้ เอื้องก็ว่าทางโน้นต้องดิ้นรนกันมาก ใครจะอยากให้เอาตัวลูกชายเขามาด้วยเงื่อนไขบ้าๆ เอื้อง สัญญากับลุงก่อนว่าจะมองดูเรื่องที่เกิดขึ้นต่อไปอยู่วงนอก ไม่เข้าไปยุ่งด้วย เอื้องให้สัญญาว่าถ้าเรื่องที่เกิดยุติธรรมพอ เอื้องก็จะอยู่เฉยๆเหมือนกัน เด็กขี้โกง แน่ละค่ะ หล่อนยิ้มจนตาหยี รู้อย่างนี้แล้ว เอื้องก็สบายใจ นี่เอื้องชวนเขามาเที่ยวเชียงใหม่ไว้นะคะ ถ้าเขามาคุณลุงจะได้พบเขา เขาอาจจะไม่มาก็ได้ พ้นไปจากหนี้สินกับทรัสต์ของเราได้ เขาอาจจะไปรดน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ แต่เขาเป็นเพื่อนของเอื้องนะคะ แล้วตราบใดที่พี่ศรีนวลยังเป็นแม่เหล็กแท่งใหญ่ บ้านเราอาจจะได้ต้อนรับเขาก็ได้ คุณลุงก็เคยรู้จักคุณพ่อเขาใช่ไหมคะ มันก็เพียงผิวเผิน เราเป็นเพื่อนกันทางธุรกิจ ทางด้านเรื่องส่วนตัวก็ตัวใครตัวมันไม่เกี่ยวกันเลย คุณกัสมานี่ลุงก็ได้พบหน้าเขาไม่กี่ครั้งเอง เธอสวยมากค่ะ ลูกชายได้ความหล่อมาจากแม่นี่เอง คุณปฐวีน่ะหล่อเหลาจนเพื่อนๆของเอื้องน้ำลายไหลหยดไม่มีหัวใจให้ความรัก โดย อาริตา บทที่สามสิบแปด คุยอะไรกับหนูเอื้องบ้างล่ะคะ คุณบัวนวลยังนอนไม่หลับ และถามคำถามทันทีที่สามีเดินกลับเข้ามาในห้อง แกไม่เคยมีเรื่องที่ทำเป็นลับลมคมในแบบนี้มาก่อนเลยนี่นา ก็เรื่องประสาเด็กๆ โกรธในภาคมาก็เลยใส่ชอดชอดท่านจงใจจะเล่าข้ามเหตุการณ์บางอย่างไป เพราะไม่อยากให้ภรรยาต้องมาพลอยวิตกกังวลไปด้วย และผู้หญิงเพทีจุกจิกเป็นอันมาก ก็อาจจะเลยเถิดไปกันใหญ่โตไม่จบ อย่างไรก็ตามเมื่อท่านรับทวิภาคมาเกื้อกูลในฐานะลูกชาย ท่านก็อยากจะให้ทุกคนที่นี่ยอมรับชายหนุ่มในฐานะนั้นตลอดไป การเคลือบแคลงแม้จะเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยแต่มันก็ไม่เหมาะสมเอาเสียเลย อ๋อ เรื่องนี้เอง คุณบัวนวลพอจะเบาใจเมื่อได้รู้เรื่องที่คุณทวินเรียบเรียงขึ้นมาใหม่แล้ว แกก็ฟ้องดิฉันด้วยเหมือนกัน ท่าทางจะเคืองพ่อภาคมาก ที่ไปปฏิบัติกับเพื่อนตัวแบบนั้น เธอเข้าข้างหลานสาวคนโปรดตามเคย คุณทวินไม่ประหลาดใจเลยที่เอื้องสายเอาแต่ใจตัวเอง และทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการโดยไม่รั้งรอ เพราะรู้นั่นแหละว่าที่ลุงป้าเข้มงวดก็ไม่จริงจังสักเท่าไหร่ ภาคก็เหลือเกินนะคะ ไม่น่าทำให้น้องขัดใจ เกิดเตลิดเปิดเปิงไป กว่าจะตามตัวกลับมาได้ก็แสนยากลำบาก ดูสิคะ คราวนี้ขออนุญาตไปกรุงเทพแค่สองสามวัน เอาเข้าจริงโทรกลับมาขออนุญาตอยู่ต่อไม่รู้กี่หน ทำยังกับเรื่องต่ออายุของพวกนักการเมือง เธอโยงเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าด้วยกันอย่างหน้าตาเฉยทีเดียว และทำให้คุณทวินหัวเราะหึ่ๆอย่างชอบใจ เอื้องสายเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ พอกลับมาหล่อนก็ทำลวดลายใส่โดยไม่รั้งรอ หลานสาวเราคนนี้ทำให้เราต้องยอมรับความจริงกันอย่างหนึ่งนะแม่บัว ว่าแกเป็นเหมือนนกที่รักอิสระ จะไปกักขังแกไม่ได้ ดิฉันกลัวแกจะเสียหาย มันก็ไม่มากไปกว่าที่เคยได้เสียไปแล้ว ถ้าเราทำใจได้ คุณอาจจะทำได้ แต่ดิฉันสิคะ คงจะทำไม่ได้ ตะกี้คุยกับแม่สีนวล เขาก็บอกว่ามีวิธีเดียวที่จะทำให้ยายเอื้องอยู่ติดกับที่ วิธีไหนล่ะ จับแกแต่งงาน ความคิดของสีนวลหรือ ท่านชักจะไม่แน่ใจแล้ว ว่าหลานสาวคนโตเก็บซ่อนความคิดใดเอาไว้เบื้องหลังกับเรื่องนี้บ้าง สีนวลไม่ค่อยจะจริงใจกับน้องสาวนัก ท่านไม่ได้ปลักปลำสีนวล แต่หล่อนเป็นเช่นนั้นจริงๆ เรื่องแบบนี้ไปจัดการเขาไม่ได้นะแม่บัว แต่ว่าให้หลานเลือกเอาเอง ท่านพูดขัดก่อนที่เธอจะพูดได้จบ คราวที่แล้วเป็นอย่างไรล่ะคะ เลือกเองได้หนุ่มฝรั่งหัวแดงมาคนหนึ่ง ดีเท่าไหร่ไม่มีหลานฝรั่งโผล่ออกมา หล่อนสะบัดเสียง ดีที่แม่เอื้องไม่ใช่พันไข่ดก ไม่อย่างนั้นเราคงจะได้หลานครึ่งชาติอีกตามเคย แม่บัว คุณทวินเรียกขานอย่างนุ่มนวล เราเองก็เคยได้หลานครึ่งชาติมาแล้วนี่นา เรายังเลี้ยงแกมาได้อย่างรักใคร่ ถ้ามีหลานตายายอีกสักรุ่น ทำไมเราจะเลี้ยงอีกไม่ได้ เรื่องเดวี่น่ะ ตะกี้เอื้องก็พูดกับผม เขาว่าเขารักของเขาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ หมอนั่นน่ะ ยังไม่ตายจากความทรงจำของเอื้องสายนะ ทั้งๆที่ตัวมันตายไปเกือบจะครบปีแล้ว คุณบัวนวลเลยเงียบกริบ ที่เราเข้าใจกันมาแต่แรกน่ะ ว่าเอื้องสายหลงทางไปตามประสาเด็กสาวน่ะมันผิดหมด มันเป็นเรื่องของความรัก ดิฉันทำใจให้ยอมรับความจริงแบบนี้ได้ลำบากสักหน่อย ผมรู้ ผมเข้าใจ ตอนนี้น่ะผมกำลังอยากเจอคนคนหนึ่ง ใครคะ ยายเอื้องว่าเขามีส่วนที่เหมือนเดวี่ ท่าทางแกมีความสุขเวลาได้เห็นเขา ได้พูดถึงเขา ผู้ชายที่ไหนกัน ใจเย็นๆเอาไว้แม่บัว เห็นว่าชื่อปฐวี ลูกชายคุณประกอบกับคุณกษมา ชื่อสองชื่อหลังนั้นค่อนข้างคุ้นหู แต่เธอก็ยังนึกชื่อไม่ออกว่าเป็นใคร จนกระทั่งสามีอธิบายให้ฟัง เขาเป็นเพื่อนเก่ามากของผม แล้วปฐวีก็หลงรักสีนวลอยู่ด้วย มันสอกเขาว่าจะยุ่งนะคะ ก็ต้องรอดูกันต่อไป ท่านตัดบทเพียงแค่นั้นและบอกให้ภรรยาเข้านอนได้แล้ว แต่คุณบัวนวลก็ไม่สามารถข่มตาหลับลงได้โดยง่าย เมื่อสมบูรณ์เพียบพร้อม เธอก็มีเรื่องเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆ เช่นเรื่องของลูกหลาน ระหว่างที่คุณทวินกำลังเคลิ้มอยู่นั้น คุณบัวนวลก็เอื้อมมือมาแตะต้องแขนของท่านเบาๆ พร้อมกับเสียงกระซิบถาม คุณคะ คิดเหมือนดิฉันไหมว่า ถ้าจับพ่อภาคแต่งงานกับยายเอื้อง เราอาจจะหมดห่วงไปได้เกี่ยวกับเรื่องหลาน ฮะ คุณทวินร้องขัดออกมา คืนทำแบบนั้นยายเอื้องมันก็จะหนีเปิดแน่ๆ ก็ต้องลองดูก่อนละ ดิฉันน่ะไว้ใจพ่อภาค เขาเป็นคนดีแล้วเขาก็เป็นลูกชายของเรา เด็กมันไม่ได้รักชอบกัน เคยเห็นกันมา อย่างน้อยก็มีเยื่อใยมากอยู่ละ แม่บัวนกที่เราเลี้ยงน่ะ มันต้องการอิสระนะ ถ้าเราปล่อยๆบ้าง มันก็อาจจะบินไปแล้วก็ยังบินกลับมา เพราะในกรงที่เคยอยู่ มันมีพร้อมไปหมด ไม่ว่าข้าวปลาหรือน้ำกิน แต่ถ้านกคิดจะแหกกรงหนีไป ทีนี้ละก็ นกไม่บินหวนกลับมาแน่ เพราะนั่นหมายความว่ามันหมดความผูกพันแล้ว อยากเห็นเอื้องสายไปเหมือนนกที่แหกกรงออกไปไหม ถ้าอยากเห็นก็ทำตามความคิดของแม่บัวได้เลย ดิฉันไม่กล้ามองผู้ชายคนอื่นให้ นี่เห็นว่าเป็นพ่อภาค แล้วดิฉันก็รักเขาอย่างสนิทใจ ผมเข้าใจ ท่านตบหลังมือที่แตะแขนท่านอยู่เบาๆ ปล่อยไปสักพักก่อนเถิด อะไรที่มันจะเกิดก็ต้องเกิดให้เราได้เห็นจนได้ ผมน่ะไม่อยากบังคับลูกหลาน คุณเองก็ไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อย ใช่แล้ว เธอยอมรับอยู่ในใจ ต่อหน้าสีนวล เธอไม่ได้กระโตกกระตากเลยสักนิดว่าจะทำตามข้อเสนอของหล่อน แต่พอลับหลังมาเธอก็ครุ่นคิดอย่างจริงจัง หากสีนวลรู้ถึงสิ่งที่หล่อนเพาะเอาไว้ในใจของเธอ สีนวลก็คงจะดีใจนักหนา สีนวลหันกลับมาช้าๆ เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าก้าวเข้ามาในห้องที่เปิดโล่งนี้ แล้วก็แอบถอนใจเมื่อเห็นว่าเป็นน้องสาว หล่อนไม่เคยยอมรับเอื้องสายได้เลยสักหน เพราะเคลือบแคลงกับเลือดของผู้หญิงต่างชาติแม่ของเอื้องสาย และที่สำคัญมากอีกประการหนึ่งก็คือ แม่ของเอื้องสายก้าวเข้ามาแทนที่แม่ของหล่อน แม่ทิ้งหล่อนไป พ่อก็ทำให้สีนวลเจ็บช้ำมาตลอด พ่อรักผู้หญิงต่างชาตินั่นมากกว่าที่เคยรักแม่ของหล่อน เพราะพ่อถึงกับเสียคน หล่อนเกลียดเอื้องสาย ความเกลียดนี้ฝังอยู่ล้ำลึก ถ้าไม่มีเอื้องสาย หล่อนก็จะเป็นหลานสาวคนเดียวของคุณลุงคุณป้า ไม่ต้องถูกแบ่งปันความรักไป เพราะหลานสาวหน้าตาน่าเอ็นดูที่มีเลือดอื่นเข้ามาปะปนนั้น เป็นที่โปรดปรานอย่างยิ่ง เอื้องมีเรื่องอยากมาคุยด้วย หล่อนไม่สนใจกับสีหน้าเคร่งของพี่สาว เพราะหากลับตาคนอื่น นี่เป็นสีหน้าเดียวที่สีนวลทำเฉพาะเพื่อน้องสาว พี่มีงานนะ ก็พักเสียประเดี๋ยวสิ เอื้องสายว่าหน้าตาเฉย จะไม่รบกวนเวลาพี่นวลมากนักหรอก เอื้องจะต้องออกไปโรงทอผ้าอยู่เหมือนกัน นี่รอคุณป้าแต่งตัวอยู่ โรงทอผ้านั่นเป็นที่ที่สีนวลไม่อยากได้ยินเลย เพราะคุณบัวนวลตัดใจยกให้เอื้องสายได้หน้าตาเฉย ให้เด็กไม่เอาไหนเลยอย่างเอื้องสายเข้าไปดูแลแทนโดยข้ามหัวหล่อนไป มีเรื่องอะไรอยากจะพูดกับพี่ เรื่องหัวใจน่ะ หัวใจใครของเธอหรือ สีนวลทำหน้าเคร่งหนักขึ้นไปอีก เมื่อเดาว่าเอื้องสายกำลังจะทำเรื่องจุกจิกรบกวนเวลาของหล่อน เอื้อง พี่กำลังจะดูบัญชีนะ ถ้าเป็นเรื่องเหลวไหลแบบนั้น พี่จะไม่เสียสมาธิไปเปล่า ไปหาคนอื่นปรึกษาด้วยดีกว่า ต้องเป็นพี่นวลคนเดียว เอื้องสาย สีนวลเรียกด้วยน้ำเสียงเกือบๆจะหมดความอดทนเข้าไปทุกที แต่น้องสาวก็ยังทำหน้าซื่อ แต่หล่อนไม่เคยเอ็นดูหน้าตาแบบนี้ของน้องสาวเลย นอกเสียจากอยากจะตบฉาดเข้าให้ อย่างตอนนี้หล่อนก็คันมือขึ้นมายิบยิบ อยากจะทำอย่างใจปรารถนา แต่หากหล่อนทำลงไป แน่นอนว่าสีนวลจะกลายเป็นพี่สาวที่ชั่วช้าในสายตาคนทั้งบ้าน ไม่ว่าเอื้องสายจะทำผิดแค่ไหน คนในบ้านหลังนี้พร้อมจะให้อภัยหล่อนได้เสมอ ยกเว้นเสียแต่หล่อนคนเดียว พี่ขอร้องแล้วนะ ให้พี่ได้ทำงานก่อน แล้วพี่มีเวลาเมื่อไหร่ ค่อยกลับมาคุยกันเรื่องเหลวไหลแบบนี้ มันก็ไม่เกี่ยวกับเอื้องโดยตรง เกี่ยวกับพี่นวลนั่นแหละ เรื่องอะไรกันแน่ มาถามเอื้องไม่ได้หรอก เพราะเอื้องเป็นคนนอก พูดมานะว่าเรื่องอะไร หล่อนเกือบจะตะคอกเมื่อเอื้องสายพูดโยกโยกวนอารมณ์หล่อนขึ้นมาแบบนั้น แต่น้องสาวคนนี้ก็ไม่เคยเกรงกลัวหล่อนเลย เอื้องสายยังทำสีหน้าที่สีนวลแสนจะเกลียดชังอย่างที่สุด หล่อนวางปากกาลง ยกมือขึ้นกอดอกมองดูเอื้องสายนิ่งๆ มีอะไรจะมาก่อกวนก็พูดไปเลย พี่ให้เวลาเธอสิบนาที พี่ให้เวลาเธอสิบนาที ถ้ามากกว่านี้เราจะไม่พูดกันอีก มีคนเขาฝากความคิดถึงมาให้พี่นวลด้วย ใคร น่าจะรู้นะคะ พี่ถามว่าใคร เสียงของหล่อนห้วน และนั่นทำให้คุณบัวนวลชะงักเท้าที่กำลังจะก้าวออกมาจากห้องด้านใน เธอหยุดตัวลงแอบอยู่ข้างใน เพื่อฟังการโต้เถียงของหลานสาวทั้งสอง อยากรู้ว่าสาเหตุใดกันแน่ คุณปฐวีค่ะ หน้าตาเคร่งๆของศรีนวลยังไม่เปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่น้อย เมื่อได้ยินชื่อนั้น หมอนั่นน่ะเอง เรียกเขาเสียหมดเลย เขารักพี่นวลมากนะ รู้ดีนะ อย่ามายุ่งกับเรื่องนี้ แล้วก็ไม่ต้องทำตัวเป็นแม่สื่อด้วย รังเกียจเขามากหรือคะ ใช่ เพราะหมอนั่นน่ะไม่เป็นโลเป็นพายเลยสักอย่าง นอกจากหน้าตาดีแล้วก็ใช้สิ่งนั้นหลอกล่อผู้หญิง คนเรามีใครบ้างดีตลอด และใครบ้างเลวตลอด เอื้องรู้ว่าเขารักพี่นวล แล้วท่าทางเขาก็ไม่เลวเกล หัวใจเขาก็ถอดวางเอาไว้ให้พี่นวลหมดแล้วด้วย จะเสือกสายกลับไปหรือไงคะ อย่าสู่รู้กับเรื่องของพี่ได้ไหม เรื่องของตัวยังมีไม่พออีกหรือไง ถึงเที่ยวมาจุ้นจ้านกับเรื่องของคนอื่น พี่สาวแท้ๆนี่เขาไม่เรียกว่าคนอื่นหรอกค่ะคุณพี่ ฉันบอกว่าอย่ามายุ่งกับเรื่องของฉัน สีนวลเน้นเสียงเปลี่ยนสรรพนามไปเกือบจะทันทีเหมือนกัน แม้สีหน้าของเอื้องสายจะยังเป็นปกติเหมือนไม่หวั่นเกรงต่ออำนาจที่สีนวลแสดงออกมาอย่างกราดเกรี้ยว ราวกับหล่อนเป็นคนอื่น แต่ใจของเอื้องสายกลับหวั่นไหวไปมากมาย เพราะในความเป็นพี่น้องของหล่อนกับสีนวลเหมือนแอบเร้นเอาไว้ด้วยความเป็นศัตรูต่อกัน และนั่นทำให้เอื้องสายหาความสุขไม่ได้เต็มที่ เขาฝากมาบอกว่าเขายังระลึกถึงพี่นวลเสมอ เอื้องเองก็รับมาแล้วก็ไม่อยากจะแบกเอาไว้บนบ่าให้หนัก กองเอาไว้ตรงไหนก็ได้นี่นา ไม่ต้องเอามาให้ฉัน พี่นวลทำเหมือนเด็กๆ โตป่านนี้แล้วมีอะไรก็พูดกันไปได้นี่นา มันจะมากไปแล้วนะเอื้องสาย ไม่ใช่หน้าที่ที่เธอจะมาสอนฉันเด็ดขาด อยู่ตามประสาเธอไปก็แล้วกัน หรือถ้าหากว่าถูกชะตากับหมอนั่นมากนัก ฉันก็มีข้อแนะนำให้เธออย่างหนึ่ง สีนวลเว้นระยะไปเล็กน้อย ดวงตาเป็นประกายวับวาวไปด้วยความสะใจ เขาก็เป็นคนที่ชอบสงเคราะห์ให้สาวๆอยู่ด้วยสิ เห็นหน้าตาแบบเธอนี่เขาคงชอบใจแน่ๆ พี่นวลพูดอะไรแบบนั้น เอื้องสายผงะออกมา หล่อนมองดูพี่สาวอย่างเสียใจกับสิ่งที่หล่อนได้ยินมาเองกับหู ตอนที่อยู่อเมริกาน่ะ ฉันรู้สันดานของเขาดี สีนวลเอนหลังพิงพนักเก้าอี้อย่างเต็มที่ เขาชอบของฟรี หน้าตาสะสวย ตระกูลดีๆหน่อย เธอเองมันก็เข้าสเปคเขาอยู่เหมือนกัน จะเตือนเอาบุญไว้นะเยเอื้อง อย่างเธออาจจะง่ายสำหรับเขา แต่เพราะเธอเองก็เคยผ่านประสบการณ์ทางนี้มาแล้วพอตัว และยังเลือดของเธอในตัว เอื้องสายขมวดคิ้วเข้าหากัน ความประหลาดใจในประโยคหลัง สามารถลบล้างความโกรธจากประโยคต้นๆได้จนหมดสิ้น เลือดอะไร เป็นจังหวะที่คุณบัวนวลคิดว่าเธอควรจะก้าวออกมาได้แล้ว